กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
สวัสดีแฟนเพจสวัสดีประชาชนทุกคนที่อยู่ในในห้องนี้นะครับที่อยู่ต่างจังหวัดทุกคนแล้วก็สวัสดีทุกคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เข้ามาเจอเจอเข้ามาพูดคุยกันนิดนึงในวันหยุดอย่างนี้นะครับ นะครับตีกลองรัวๆใกล้เข้ามาแล้วกับการเลือกตั้งอบจ.ทั่วประเทศไทยนะครับรัวรัวกลองกันมาแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับก็พูดกันง่ายๆก็เกือบโค้งสุดท้ายแล้วเหลือ เวลาเพียงแค่สัปดาห์กว่าๆทีนี้คำถามมันมีเยอะเข้ามาเหลือเกินกับการเลือกตั้งนายกอบจ.ซึ่ง ในส่วนตรงนี้วันนี้ผมเอาหลายๆคำถามมาตอบกับประชาชนทุกคนนะครับ การเลือกตั้งอบจ.มีความสำคัญยังไงนะครับมีนัยยะยังไงในก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับจะเป็นการเลือกตั้งสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็คือเป็นการเลือกตั้งในเขาเรียกว่าสนามใหญ่เป็นการเลือกตั้งระดับประเทศ นะครับเป็นการส่งตัวแทนผู้สมัครเข้ามาลงแข่งขันชิงชัยกันในเขตทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเขตทั่วประเทศนะครับในส่วนตรงนี้สสในแต่ละเขตจังหวัดก็อาจจะมีตัวแทนนะครับ ในส่วนของแต่ละพรรคเนี่ยเขตละประมาณสี่ถึงห้าถึงหกเขตด้วยกันนั่นหมายความว่า หนึ่งจังหวัดอาจจะมีตัวแทนสสถึงหกคน นะครับต่างแตกต่างจาก ในส่วนของอบจ.หรือนายกอบจ.หรือสจ.ของเราที่เราเรียกกันในสนามใหญ่เนี่ยนะฮะจะมีในส่วนของสภาคือรัฐสภาก็มีประธานสภาแล้วก็จะมีประกอบด้วยสสอยู่ห้าร้อยคน นะครับแล้วก็ประกอบด้วยสวสองร้อยห้าสิบคนคือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า สนามใหญ่มีประธานสภามีสมาสมาชิกก็คือสสทั้งหมดนะครับส่วนสนามเล็ก ก็จะเป็นอบจ.จังหวัด นะครับก็จะมีอบจ.หนึ่งคนกวาดคะแนนทั้งหมดเนี่ยภายในหนึ่งจังหวัดก็จะได้อบจ.หนึ่งคน แต่ในส่วนของถ้าพี่น้องเห็นจะมีเขาเรียกว่าสอบจ.หรือเราเรียกสั้นๆว่าสจ.เนี่ยก็จะมีจำนวนประมาณสามสิบกว่าคนในแต่ละจังหวัดสอบจ.ก็เปรียบเสมือนสส อบจ.ก็เปรียบเสมือนประธานสภา ลักษณะเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าสภาในส่วนของจังหวัดเนี่ยก็จะมีในส่วนของจังหวัดในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศแต่ถ้าเป็นสภาใหญ่รัฐสภาการเมืองในระดับประเทศก็จะมีแค่สภาเดียวเปรียบกันง่ายๆคือสอบจ.เปรียบเสมือนสสนะครับเปรียบเสมือนสสนายกอบจ.ก็น่ะประธานสภาที่เราเข้าใจกันอยู่นะครับวันนี้ประเด็นคือวันที่ยี่สิบเนี่ยมันมีประชาชนถามผมมาว่า ประชาชนถามว่า วันที่ยี่สิบเนี่ยการเลือกตั้งนะอบจที่ที่จะมาถึงเนี้ย นะครับ มันมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบของแต่ละพรรคการเมืองให้เห็น อืมนะเสียเปรียบ ได้เปรียบ ในส่วนของฐานเสียงที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็จะเป็นฐานเสียงของอีกพรรคหนึ่ง นะครับซึ่งเอาเข้าจริงๆอ่ะฐานเสียงพวกนี้ก็คือเป็นฐานเสียงในท้องถิ่นของตัวเราเองนี่แหละ นะเป็นคนเฒ่าคนแก่ลุงป้าน้าอาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีค่ารถถ้าไม่ได้ทำงานต่างจังหวัดไปทำงานไกลๆก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางเพราะสามารถที่จะไปไปในเข้าในคูหาแล้วก็กาได้เลยซึ่งเขามองว่าฐานเสียงพวกนี้จะเป็นฐานเสียงของพรรคพลังประชารัฐหรือประชาธิปัตย์หรือพรรคอื่น อื่นๆก็แล้วแต่ที่ไม่ไม่ได้เป็นฐานเสียงของคนรุ่นใหม่ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าอ้าวแล้วฐานเสียงของคนรุ่นใหม่ กับการที่จะกลับบ้านไปเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยมัน มันมันค่อนข้างยากนะมันค่อนข้างยากแล้วมันก็จะมีค่าใช้จ่าย ประกอบกับทุกๆคนประชาชนทั้งประเทศเนี่ยจะกลับบ้านในช่วงปีใหม่อยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการเลือกตั้งวันที่ยี่สิบประชาชนที่เป็นฐานเสียงของคนรุ่นใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้กลับบ้านเพราะกลับบ้านครั้งนึงอ่ะกลับบ้านทีนึงเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเยอะเยอะมาก นะครับอ่าอย่างน้อยค่ารถค่าลาค่าน้ำมันอ่ะไปไปหนึ่งพันหนึ่ง กลับในพันหนึ่งไม่ไม่รวมค่ากินนะทีนี้ถ้ารวมค่ากินเนี่ยมองว่าเอ้ยงั้นรวบยอดกลับตอนปีใหม่ไปเลยดีกว่าไหม <laughs> นะครับทีนี้ในส่วนของฐานเสียงต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มองว่าในช่วงปีใหม่ ประชาชนที่เป็นฐานเสียงของคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้กลับบ้าน ทีนี้พรรคที่อาศัยหรือว่าเป็นที่นิยมชมชอบของเอ่อนะครับประชาชนคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะ ก็จะเสียฐานเสียงหรือคะแนนเสียงตรงนี้ไปเลยประเด็นมันคืออยู่ตรงนั้นนะครับ ระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามาพร้อมๆกันนะเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดให้นะฮะทีนี้อ่ะลองซาวเสียงหน่อยในกลุ่มเราเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือหรือคนที่จบการศึกษาหรือศึกษาจาก บ้านอยู่ต่างจังหวัดมาศึกษาที่กรุงเทพเนี่ย นะครับมีเยอะไหมนะเพราะประชาชนถกกันมากเลยทำไมการเลือกตั้งอบจเนี่ยไม่ให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้า ไม่ให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นเพราะอะไร เลือกตั้งล่วงหน้าใช้สิทธิ์ล่วงหน้าก็ไม่ได้เลือกตั้งล่วงหน้าก็ไม่ได้ คำถามกลับจากประชาชนก็เอ๊ะระบบระเบียบอย่างเนี้ยมันเป็นประชาธิปไตยหรือไม่หรือการเลือกตั้งแบบเนี้ยมันควรที่จะโดนแก้ไข นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการตัดรอนสิทธิ์หรือโอกาส ของผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง นะครับเพราะวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการเลือกตั้งเนี่ยนะกลุ่มของผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยมันมีหลายกลุ่ม มันมีหลายกลุ่มฮะ มันมีทั้งประชาชนลุงป้าน้าอาคนที่อยู่อ่าภูมิลำเนา เดิมแล้วก็ยังพักอาศัยอยู่ภูมิลำเนานั้นๆ ถูกไหมครับ นั่นแหละฮะทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าถ้ามีในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วกลุ่มของคนรุ่นใหม่ล่ะ ที่อยู่ต่างจังหวัดแต่มีภูมิลำเนาอยู่นะครับภูมิลำเนาเป็นบ้านเกิดอยู่เดี๋ยวมานั่งกันตรงนี้ดีกว่า สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาแล้วก็แชร์หน่อยเพราะว่าพื้นที่ในการไลฟ์สดไม่ค่อยอำนวยความสะดวกเพราะว่าฝนตกเมื่อตะกี้นะฮะฝนตกเมื่อตะกี้ ประเด็นวันนี้การเลือกตั้งเนี่ยมันต้องเป็นการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆเราเห็นหลายมาตรฐานจากการเลือกตั้งกฎของกกตที่พิกลพิการหรือไม่ได้พัฒนาการเลือกตั้งในระดับประเทศแน่นอนฮะชัดเจนนะฮะก็คือเปิดโอกาสให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าได้ เลือกตั้งนอกสถานที่ก็ได้นอกเขตของตัวเองก็ได้ เลือกตั้งตัวเองอยู่ต่างประเทศก็สามารถใช้สิทธิ์ใช้เสียงได้นะก็จะได้ประชาธิปไตยที่มันสมบูรณ์แบบ เพราะมาจากเสียงประชาชนทั้งประเทศทั้งที่อยากใช้สิทธิ์หรือไม่อยากใช้สิทธิ์ก็แล้วแต่ละ นะก็มีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนแล้วเลือกพรรคที่ตัวเองชอบเลือกคนที่ตัวเองใช่แล้วเข้ามาบริหารประเทศ นี่ขอยืนนะขอยืน Facebook Live นะวันนี้เป็นครั้งแรกที่ยืน Facebook Live อ่ะ ทีนี้ การเลือกตั้งแบบนี้แหละคือเป็นแบบที่ประชาชนเนี่ย ต้องการนะเพราะเป็นประชาธิปไตยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละพูดกันง่ายๆทีนี้การเลือกตั้งท้องถิ่นอบจเนี่ย แล้วก็สอบจทั้งหลายเนี่ยที่ประโคมข่าวเกือบถึงโค้งสุดท้ายแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับก็พยายามโหมโรงทั้งป้ายทั้งรถหาเสียงเยอะแยะไปหมดแต่คำถาม จากประชาชนค่อนประเทศ ที่เดินทางออกจากจังหวัดของตัวเองนะ เดินทางออกจาก จังหวัดของตัวเองเด็ดไปทำงานต่างจังหวัดอย่างเช่นกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดไกลๆ ประเด็นคือวันนี้เนี่ยถ้าเดินทางออกต่างจังหวัดสมมตินะ ที่สุราษฎร์ธานีอ่าบ้านเกิดผมเลยมาทำงานที่กรุงเทพ ไปกลับเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับไปกลับอย่างน้อยเนี่ย ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วไปกลับอย่างน้อยที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วค่ารถไปกลับเนี่ยพันสองพัน พันสองพันได้ค่ากินต่างหาก ได้แน่นอนวันนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายพวกนี้เนี่ยนะครับเยอะมาก ทีนี้ประชาชนช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ย งดการเดินทางไกลงดทำกิจกรรมต่างๆเก็บเงินเก็บทองเพื่อที่จะรอเที่ยวปีใหม่ทีเดียวทีนี้ประเด็น ไอ้การเลือกตั้งอบจเนี่ยมันก่อนปีใหม่แค่สิบวันน่ะแล้วประชาชนที่เขาเดินทางออกไปทำงานต่างจังหวัด ที่เก็บหอมรอมริบ ว่าจะเที่ยวปีใหม่กันเนี่ยโดยส่วนมากก็จะนะฮะ กลับไปยังภูมิลำเนาตัวเองเนี่ยก็ปีใหม่ทีเดียวรวบยอดไปเลย ทำให้ผู้ที่มาใช้สิทธิ์เราวางเป้าไปเลยนะผู้ที่มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งอบจ.สำหรับกลุ่มคนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร กลุ่มคนที่มาใช้สิทธิ์เสียงส่วนนี้ก็จะหายไป แน่นอนแหละครับก็จะหายไปเลย อ่าพี่น้องคิดยังไงอ่าหรือแม้กระทั่งพวกเราเองเนี่ยนะครับพวกเราเองที่อยู่ตรงนี้เนี่ย จะกลับบ้านไหม ไปเลือกตั้งวันที่ยี่สิบนั่นหมายถึงว่าท่านต้องลางาน วันที่ยี่สิบตรงกับวันอาทิตย์ กลับบ้านไปวันเสาร์ อ่าพอวันที่ยี่สิบกลับมายี่สิบเอ็ดทำงานก็ยังพอได้อยู่ก็ยังพอได้หยุด สิบเก้าก็คือวันเสาร์ เลือกตั้งก็คือวันอาทิตย์ กลับบ้านก็ยี่สิบเอ็ดก็ยังได้ถ้าพูดถึงเรื่องวันหยุดอ้างอิงวันหยุดไม่ใช่เป็นไม่เป็นปัญหา ไกลๆนะครับอยู่เชียงใหม่เชียงรายก็กลับได้ แต่ค่าใช้จ่ายล่ะครับ ค่าใช้จ่ายละฮะ ค่าใช้จ่ายสำหรับเดินทางอย่างเงี้ย คุณคิดว่า ห้าคนเท่าไหร่ หมื่นคนเท่าไหร่แสนคนเท่าไหร่มีมีประชาชนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดเขาก็แจ้งผมมาว่าเนี่ยมีมีการแจกนะมีการแจกค่ารถให้เอาคนละพันพันห้าห้าร้อยพันเพื่อให้ลูกให้หลานเนี่ยกลับบ้านไปช่วยใส่บัตรทีนี้มันก็เกิด ในส่วนของการคอร์รัปชันในการเลือกตั้งหรือการเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใสเกิดขึ้น แสดงว่าถ้าผู้สมัครท่านใดมีเงินเยอะอ่าก็จะสามารถ offer ค่าใช้จ่ายมาให้ลูกให้หลานเนี่ยนะมาลงคะแนนให้ตนได้หรือบางคนอ่านะฮะ อาจจะ มาด้วยค่าใช้จ่ายตัวเองก็ทำให้ ตัวเองต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นอันนี้คือปัญหาทั้งหลายทั้งปวงแหละครับปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่การเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ offer หรือไม่อำนวยความสะดวกต่างๆให้เลือกตั้งนอกเขตก็ไม่ได้เลือกล่วงหน้าก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้มันเลยนะฮะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในส่วนของการเลือกตั้งในครั้งนี้เยอะพอสมควรแล้วก็มีการพูดกันต่างๆนานาว่าฐานเสียงที่เป็นคนเฒ่าคนแก่ส่วนมากก็เป็นคนที่อยู่ในท้องถิ่นก็สามารถที่จะไปลงคะแนนได้ได้เลยก็ทำให้เกิดความแตกต่างกันระหว่างกลุ่มผู้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงรุ่นเก่าก็คือลุงป้าน้าอา ปู่ย่าตายายกับรุ่นใหม่ที่เป็นลูกหลานทำไมผมต้องออกมาแจกแจงอย่างนี้ทราบไหมฮะเพราะว่ากลุ่มฐานเสียงอะอย่างของก้าวไกลก็ค่อนข้างที่จะ pressure หรือกดดันพอสมควรนะกลุ่มของก้าวไกลเนี่ยจะลักษณะเหมือนกลุ่มคะแนนเสียงคนที่สนับสนุนก้าวไกลส่วนมากไม่ใช่ทั้งหมดนะต้องบอกว่าส่วนมากไม่ใช่ทั้งหมดจะเป็นกลุ่มที่เป็น เยาวชนคนรุ่นใหม่ๆสิบแปด ยี่สิบจนถึงสามสิบ สามสิบห้านะก็จะเป็นกลุ่มฐานเสียงของก้าวไกลอันนี้ต้องยอมรับว่ากลุ่มฐานเสียงก้าวไกลเนี่ยอาจจะเป็นรองนิดหนึ่งในส่วนของคะแนนเสียงสำหรับคนรุ่นใหม่ที่สนับสนุนเพราะจากสถานการณ์ตอนนี้ถ้ากลุ่มก้าวไกลโดยเฉพาะ ต่างจังหวัดเนี่ย คนที่เป็นคนเฒ่าคนแก่จริงๆที่ยังคงยึดมั่นถือมั่นหรือมีความศรัทธาในส่วนของสถาบันก็เอาจุดตรงนี้มามาทำการโจมตีและเป็นเหตุผลให้ไม่เลือกก้าวไกลซึ่งเปอร์เซ็นต์ในส่วนตรงนี้เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนแต่ทีนี้จะชัวร์ make sure ขนาดไหน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ต้องดูกันหลังวันที่ยี่สิบหรือประมาณวันที่ยี่สิบหลังการเลือกตั้ง ว่าในส่วนตรงนี้เองเนี่ยอย่างที่ผมคาดคะเนอย่างเงี้ยมันถูกต้องไหม นะครับทำให้การแข่งขันในส่วนของการเลือกตั้งอบจสอบจในรอบนี้นี่ดุเดือดพอสมควรเพราะเป็นการชี้ชะตาของพรรคการเมืองในแต่ละพรรคว่าพรรคไหนได้รับความนิยมสูงสุดพรรคไหนมาถูกทางพรรคไหนมาผิดทางหรือแม้กระทั่งขั้วอำนาจตอนนี้ที่ยึดโยงกับรากฐานคะแนนเสียงเดิมซึ่งเป็นคะแนนเสียงระดับท้องถิ่นและไต่เต้าไปสู่ภาพลักษณ์ใหญ่ที่เป็น คะแนนเสียงระดับประเทศ ว่าพรรคไหนยังถือครองนะพื้นที่ในส่วนตรงนี้หรือคะแนนเสียงของ ประเทศเนี่ย พรรคไหนเนี่ยนะครับถือครอง เยอะมากที่สุดเออนะเพราะว่าการเลือกตั้งเขาเรียกว่าเป็นการพิสูจน์นะนะการยึดโยงในส่วนของความนิยมของประชาชนที่จะเลือกใครเข้าไป เออพี่น้องคิดยังไง นะจริงๆในความคิดผมเองผมว่าในส่วนของการเลือกตั้งไม่ว่าการเลือกตั้งที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามีการยึดโยงกันในลักษณะประชาชนทั้งประเทศเนี่ยต้องเข้าไปทำการใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยการเลือกตั้งไหนก็แล้วแต่ต้องอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ที่มีสิทธิ์ในการเข้าไปกาเลือกคนที่มาเป็นตัวแทนให้เราถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎกติกาเนี่ยมาต้องอำนวยความสะดวกให้กับผู้ไปใช้สิทธิ์อยู่ที่ไหนก็ใช้ได้ก่อนเลือกตั้งก็ว่ากันไปวันนี้กกต.ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าคุณต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนเจ็ดวันถ้าไม่มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับต้องต้องใช้ ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนนะครับเออถ้าไม่แจ้งล่วงหน้าคนที่ไม่แจ้งล่วงหน้าเนี่ยก็จะโดนตัดสิทธิ์อ่าลงสมัครสสก็ไม่ได้ลงสมัครกำนงกำนันก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์หมดแล้วตัดสิทธิ์ทั้ง การเมืองท้องถิ่น นะไล่ยาวไปถึงการเมืองในระดับประเทศตัดสิทธิ์หมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย คุณดูนี่ฮะ วันนี้ คนที่มาใช้สิทธิ์ก็อยากจะไปใช้สิทธิ์ถูกไหมคน คนที่อยากจะไปใช้สิทธิ์ก็ดันไม่มีตังค์ คนที่อยากที่จะใช้สิทธิ์ของตัวเองเพื่อเลือกผู้ผู้แทนตัวเองเข้ามาเนี่ย นะครับก็ไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์ได้ เพราะไม่ได้รับความอำนวยความสะดวกถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คืออุปสรรค มากๆเลยที่ซึ่งทั้งกกต.เองทั้งรัฐบาลเองกลับไม่พูดถึงเลยนะช่วงนี้กลับไม่พูดถึงนะต้องใช้คำเพราะถ้าพูดถึงเนี่ยรัฐบาลต้องออก วิธีการสักวิธีการในการอำนวยความสะดวก บางอย่างให้แล้วถูกไหมเพราะนี่คืออะไรเพราะนี่คือเสียงของประชาชน แล้วเสียงของประชาชนเนี่ยประชาประชาชนค่อนประเทศที่อยู่ต่างภูมิลำเนาเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปลงคะแนนเสียงได้ซึ่งอันนี้แหละครับทางรัฐบาลต้องตระหนักให้ความสำคัญแต่วันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบเอ็ดรัฐบาลไม่พูดถึงจุดตรงนี้เลยเพราะอะไร เออลองตีตีความหมายออกมาสิว่าเพราะอะไรทั้งที่อันนี้คือหน้าที่ของกกตหน้าที่ของรัฐบาล วันนี้ถ้ารัฐบาลความนิยม จะเป็นกลุ่มประชาชนเยาวชนคนรุ่นใหม่นิยมรัฐบาลรัฐรัฐบาลจะทำอย่างนี้ไหม หรือรัฐบาลพยายามทำทุกวิถีทางให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยอำนวยความสะดวกในการที่จะเดินทางไปเลือกตั้งแต่วันนี้เป็นเพราะรัฐบาล นะไม่ได้รับความนิยมชมชอบจากกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็เลยรู้สึกเฉยๆไม่ต้องทำอะไรจะทำอะไรทำทำไมในเมื่อกฎกกตก็อย่างนี้ไม่อำนวยความสะดวกไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีการเลือกตั้งนอกเขตอะไรใดๆทั้งสิ้นซึ่งวันนี้เรามองแล้วนะครับอันนี้ถ้าเป็นรัฐบาลได้รับความนิยมชมชอบจากเยาวชนคนรุ่นใหม่เขาจะทำไหม นะครับแล้ววันนี้พวกเราทุกคนอ่ะมีใครเดินทางกลับไปบ้างกลับแบบใสสะอาดนะไม่ใช่กลับแบบเอ้ยให้มาพันห้าแล้วกลับให้มาสามพันแล้วกลับบ้านอันนี้เป็นปัญหาหนักเลยว่าเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยคือมันแย่อยู่ มันแย่ กับการที่เอาพอวันที่ยี่สิบพอยี่สิบเอ็ดก็กลับไปทำงานสมมติอยู่เชียงใหม่ จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ก็ไปเลือกตั้งยี่สิบพอยี่สิบเอ็ดต้องกลับมาทำงานอ้าวพอไม่ถึงอีกประมาณ เจ็ดแปด วันก็ต้องกลับไปปีใหม่อีกแล้วไปเชียงใหม่อีกแล้วนะครับเอาเรื่องนี้มาฝากในส่วนของการเลือกตั้งที่จะมาถึงเพราะว่าการแข่งขันนี่ดูเด็ดเผ็ดมันกันเหลือเกินเพื่อไทยเอ่ยแม้กระทั่งประชารัฐนำโดยธรรมนัสเนี่ยพรหมเผ่าเนี่ยออกไปจีบออกไปให้การสนับสนุนผู้สมัครอบจ.ในแต่ละจังหวัดแบบเงียบๆหลายๆจังหวัดซึ่งมองแล้วเนี่ยเราจะมองว่าเราไม่ได้เห็นข่าวของประชารัฐนะตามสื่อต่างๆแต่เรากลับเห็นข่าวของก้าวไกลในสื่อต่างๆที่พยายามออกหาเสียงและนะครับและได้รับการต่อต้านจากประชาชนในพื้นที่ในทุกๆเกือบทุกๆจังหวัดแต่ภาพที่พี่น้องประชาชนไม่ได้เห็นกลับกันก็คือประชารัฐก็มีการขับเคลื่อนอย่างเงียบๆแต่ไม่เป็นข่าวนะโดยธรรมนัสออกไปช่วยหาเสียงในเขตทุกๆเกือบทุกๆพื้นที่ในทุกๆจังหวัด อันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าทำไมถึงไม่เป็นข่าวแล้วการเลือกตั้งในครั้งนี้เพื่อไทยก็ออกอย่างเต็มเกียร์เหมือนกันในทุกๆเขตพื้นที่ที่ส่ง ตัวแทนอบจเนี่ยนะครับลงสมัคร เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยอาจจะเห็นแค่พรรคก้าวไกลเพราะว่าได้รับการต่อต้านจากประชาชนที่ยังคงยึด และเขาคงศรัทธาในสถาบันแต่นะครับพรรคอื่นที่กำลังนะดูเด็ดเผ็ดมันขับเคลื่อนกันช่วยกันหาเสียงไม่ธรรมดาแบบไม่ธรรมดาต้องใช้คำว่าแบบไม่ธรรมดา ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นข่าวผมก็เลยเอามาฝากนะครับเพราะในวันนี้เนี่ยท่านมองเห็นแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมองว่าการแข่งขันไม่ดูเดือดแต่จริงๆไม่ใช่ในเขตพื้นที่นะมีการแย่งชิงในส่วนของความได้เปรียบของผู้สมัครกันต่างๆนานาวันนี้ก็เลยเอาข่าวนี้มาฝาก พี่ๆเพื่อนๆกันทุกคนนะครับส่วนในข่าวต่อไป นะครับอันนี้ครบวันที่สองแล้วนะครบวันที่สอง ใช่ไหมในการที่เอาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้ง นะครับมีหลายๆคำถามจากประชาชนว่าตู้คอนเทนเนอร์พวกนี้เนี่ยนะจะ move จะย้ายไปเมื่อไหร่จะ move จะย้ายไปเมื่อไหร่นะครับซึ่งจริงๆนะครับ ในการเอาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งเนี่ยนะครับ ล่าสุดนะครับในการเอาตู้คอนเทนเนอร์มาตั้งเนี่ย ผมจะบอกพ่อแม่พี่น้องให้มันล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่ายและค่าใช้จ่ายเยอะมาก